สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกๆคน นี่มาเฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกำแพงวัด
มา
ซ่อมแซมกำแพงวัด ออกแรงงานร่วมคือเก่า เคยเฒ่าเป็นช่างนะพี่น้องช่างก่อมา
สวัสดีพี่น้อง สร้างมัดปีพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดกำแพง กำแพงวัด
มือใส่เกียร์ได้สายตาด้วย
อืม ออกแรงงานสามัคคีคือเก่า
ไม่มีแฮมเมอร์เนี่ยเนาะ
ลงบัญชีไว้ใน
บ่ได้
มือ
สาวเอื้อย
ของแม่เลยห้านแม่เลยพันห้า
ฮะ
หาแฮมเมอร์
โอ้เจ้าจดไว้เนี่ยจดไว้โลด
อืม
เป็นไกล
รายการมื้อนี้
บรรยากาศ ข้าง ข้างเรือนสาวแพงแหละพี่น้อง หน้าเรือนสาวแพง
เออบัดนี้เขาสิบ่จักว่ารายจ่ายเฮาแหนผู้จดจะซุ่มมาคือเก่า
อืม
แม่นอยู่ดอกบิน
ผู้นำพาก็คือผู้ใหญ่บ้านเช่นเก่าเช่นเคย อืม
วันที่เช้านี่บ่ ปีเป็นเฮา
และพี่น้องหลังจากที่ทุบ ทุบไปอันนั้น
มันเร็วมื้อนี้มื้อนี้เฮาเห็นบ่ เห็นบ่ว่าในนี้ก็บ่ใหญ่แล้วตัวนี้มื้อนี้ไปลุยเพิ่นก่อนเพราะว่าเฮากล้ามาเฮ็ดว่าเฮายังเฮ็ดทานน้ำมันบ่มีเวลาแบบ เอาในนั้นเนาะ
เวียกหลายพี่น้อง
มันเฮากลับมา ช่วงบุญนี่เด้เฮาพักผ่อนบุญเฮายังเฮ็ดบัดนี้ พวกเฮ็ด
บ้านนาโมงสิมีบุญอีกแล้วพี่น้อง
อนามัยเฮ็ดพวกเฮ็ด พวกเฮาก็เล่น เรื่องบุญบัดนี้แต่ว่า ให้เร่งมือมือออกพุ่นเลย
บุญผาป่าบ่
ช่วยกันให้มันแล้วเด้อตัวนี้เด้อลุยให้มันแล้วแล้วนี่เนาะ ไปเห็นเว้าวันจักน้ำมัน
บุญผาป่าบ่เคยถาม
เท่านะ
บุญผาป่าบ่
ได้
ป่าบ้าน
ตอน
ที่ว่าง
อืม
เราซื้อกำลัง
ผาป่าสามัคคีพี่น้อง มาเด้อไผอยากร่วมบุญร่วมหยังก็ร่วมได้พี่น้อง
แล้วมันก็นั่นเนี่ยบักพี่นะกูให้มันทางให้นะเว้ากันที่เท่าน่ะ
บุญผาป่า
ทางบนไว้ที่เหยื่อนะ
เตรียมพร้อมใส่บุญเด้อพี่น้องนี่
มันบ่ได้มันมือเช้ามาถามเขาว่ายังทันได้เว้ากันว่า บ่ถึงทางด้วยกันนำลากให้มันพุดเรียบร้อยยิงเรียบร้อยหั่นนะเดี๋ยวเขาใส่มันก็ได้ เว้ากัน
เขาบ่ได้คุบไปคุมลง
บ่บ่เฮ็ดเป็นคุมเฮ็ดเป็นเดินรถเฮาอัน เอาไปแล้วก็จูดนะครับบ่ได้เฮ็ดเป็นคุมเลย
อืม
บ่เป็นคุมก็ได้คุมมันเน่าบ่ เอาเช้าคูณเช้าก็เพราะมันนั้นว่าสิเฮ็ดไปเท่านี้มาถามเขายังบ่ทันเว้ากันว่า
อืม
บัดเขาออกไปมื้อเนี่ยไปเบิ่งให้มันเฮ็ดโลด
ร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
ช่วงเช้านี่ได้พอมันได้เห็นว่าพวก
เกียมใส่บุญบ่
พม่าได้ใครไปเฮ็ดอยู่หั่นใครมันนิ่งอยู่หั่นเลย
ผู้ใหญ่บ้านพาเฮ็ดพาสร้างพี่น้องเอ้ย
<laughs>
หากบ่อยากบ่ได้เรื่องเลยสมัยหน้าจะได้ฉีกออกอยู่
ให้มันจะ อะไรเขาก็ว่ากันพัน
บ่อยากได้เรื่อง
เออ
พันหนึ่ง
พาเฮ็ดตลอด ว้าวลิ้นซื่อๆเด้อพี่น้องก็ดีแล้วเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง
<laughs>
ขอแจกกำลังบักใหญ่
ออกอากาศอย่าไปเว้าตีเดี๋ยวว่าบ่ได้ออก
อืม อืม
บ่ออกนี่ได้เพิ่นถ่ายอยู่น่ะ
ไหน
นั่น
พาเฮ็ดพาสร้างเด้อนี่
<laughs> เว้าหยอกกันพี่น้องเว้าหยอกกัน
จะไปซื้อเป็นจริงเป็นจังนะ
เออเพิ่นเว้าหยอกกันซื่อๆ
สร้างตลอดหนทางแล้ว บุกตัวนี้ต่อ
มือนี่ออกคนเลย
บานี้ออกโรงเรียนอีกอุ้ยผู้ใหญ่บ้าน
ออกเรียน
อันนี้ไปอันถ่ายบอลสรุปว่านี่ได้แม่แบ้ว่าโอ้ย
รุ่นนี้
ให้พอบักแทกนะนะเว้าเจ้าเว้าบ่เป็นจังเว้าหาที่แตกหยังวะ โอ้ย
<laughs>
มาเว้าให้กูลบอีก
<laughs>
ว่าว่าคักว่าโพดว่า เสียงก็จักแนวใดวะ
สิ
โอ
บ่เกี่ยวกับเสียงเลยเนาะ
้ย บาดนี้แหละกูสิหลาบตายหายสิ
ขึ้นอยู่กับความเว้าเดะบ่เกี่ยวกับเสียง
ปันเพลงฮะ มันร้องเพลงนะโอ้ยเนี่ยเมียมัน
<coughs>
สร้างให้หมอนะมาบอก
เฮ็ดเวียกไปนำพี่น้องเว้าหยอกกันไปนำ
ลอง
<laughs>
ลบบักไงแล้ว
นั่นแล้วเขาเว่าในเมืองเขาว่า พวกมันควรก็เจ้าที่ลบไม้หันลบแล้วแม่ผู้อยู่เพื่อนตัวก็เจ้าหัวเจ๊งโลด เดี๋ยวอยู่เพื่อนได้เมื่อว่าว่าโอ้เฮ้ยเจ้าบ่เป็นตาเว้าเด้อว่าคนอายคน
<laughs>
เบิดเลยบ่
มันแหลนมาลูกกอดข้อมาว่า
เบิดความมั่นใจเลย
แม่นคนมีแม่แพ้ให้ไว้ ลบเลยว่าละคนโอ้มันแม่นั่นก็ก็หัววุ่นโน่นเขาว่าอ๋อนั่นแม่นกูจริงเนาะ
<laughs>
มักตีใจ อันนี้มันก็บ่แม่นว่า แล้วเราเว้าบักเลิศว่าโอ้ยเว้าบ่แจ้งจักเว้าในใด
<laughs>
ก็จะเว้านะพ่อบ้านปั้นน่ะเว้า
น่ะ ได้บาดนี้เมียเว้า
ก็จะเว้า
เมียเว้าแล้วเพิ่นใจถอยพี่น้องพ่อเลิศเด้อ
เว้าอยู่พูด
เมียเพิ่นเมียเพิ่นว่า เสียงบ่ดีใจถอยบาดนี้ <laughs>
มันทำว่ามันเป็นได้มวนบ่
มีกำลังใจอยากฟ้องเยอะกว่าเมียว่าแล้วนี่มันหลุด
ว้าย
ใจแป้วเนี่ย
บ่แล้วเว้าได้ก็ยันผิดไว้
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
เว้าได้ก็ยันผิดได้คน
เมียเมียตีรถลบแล้วบาดนี้
ลบนี่แหละ เว้าเรื่องว่าในลบแม่ผู้อยู่เพื่อน
โอ้ว่ากันยัง
เมียตีว่าเว้าบ่ม่วนโลดบ่อยากเว้าใส่ฮอดปากเลอผู้ใหญ่บ้านก็ได้โอ้
เออลบแม่ผู้อยู่เพื่อน ว่า เว้าแล้วก็ประตูเจ้าหัวเจ๊งเนาะเนี่ยมัน
ตาหัวอีหลี
ที่ลบไปแค่ลบผู้อยู่เพื่อนว่ะ
แม่ใหญ่บอก ลบบักไง
เปิดร้องเพลงในใจนี่คือโปรเลิศนะ
เออวางดองนี่ดิ
เออโอ้ย
ลบเลยล่ะ
ก็ให้หมอม่อนมาบอก
แม่เตียง
แม่เฒ่าแม่ว่าเสียงเจ้าบ่ม่วนจังนี้ ไม่
<laughs>
โอ้ยเราก็หยุดมา
โอ้ยตะกี้เห็นเราห้องอยู่เนาะ
เออ เราลำ
มันก็ลบเลยเลย เมียมันอายบ่อยู่เพื่อน
ลำตังวายบุรุษสารวันนี่แหละ
คักเด้อพี่น้อง
เมียก็เลยลบบ่
หัวเลยหนู
หัวและหลบ
ลบไหม
เมียสิลบบ่มเป็นผู้บอก
<laughs>
อยู่บ่เป็นเป็นหยังนี่ คันแม่นข่อยเว้าไผกว่าเจ้า
อืมเนาะ
อ้าวสวยกันพี่น้องมื้อ
ก็
ออกไปลุยพุ่นในๆกันเหรอ
ไปเลยอยู่โรงเรียนอีกบ่มื้ออื่น
สวยมันอย่างเฮา
เรียนอนุบาลเลยนะ
เพิ่มเติมน้ำ
โรงเรียนอนุบาลเฮ็ดหยังโรงเรียนอนุบาล
เฮ็ดหัว หมอหลัดไปใส่เนาะ
เฮ็ดรั้ว
ก็ไปรวมประมาณบ่
มันมาแล้วบ่เนาะ
บอกเราเด้อ
คนคนเว่าลายครับ
ก่อกำแพงนี่เนาะ
ไปร่วมนะเพื่อสิขยับได้ก็ห้างงอกก้อนแหละ
อืม
การเบ้าเพิ่น
หัว
เอ้า
แต่ละจุดนี่ระดับ
เฮ็ดได้พอตัวนั้นเฮ็ดแก้ไขได้
แต่นี่
บ่ไปตามโค้งหัวตัวนั้นนั่นน่ะ
ตัวนั้นมีแต่ ตัวนั้นมีแต่เทเลยเทแล้วก็จังเอายับขาตามอันนี้เลย
ตัวนั่งก็ใส่โค้งไปตามนั่นแล้วสิไปต่อมันไปยัง
มันยับเข้าบ่ได้อีกบ่
บ่ได้แล้วมันติดต่อเลย
ได้ไหม
ใส่มัน
ต้นตาล
พันมันบ่เลิศพันเข้าจำฮักตานี่ได้นะข่อยว่า มันบ่ได้หลายปานใดในบางนี่
เอากวนเอาผ้ามาซับเอากวนมาซับโน่น
เออ
นี่บ่
พันพันเข้าจำห้างนี่มันสิงามนี่
เอาเชือกของเนี้ยนะ เชือกเนี่ยดึงออกนะ
เอาไหมไหมนี่เอาคุบนี่นี่ให้มันจำห้างตานี่มันสิงามอยู่แล้วนี่
แก้ออกแก้ออกเชือก
เออโอ้พันผ้าพันผ้า ผู้ที่เฮาเห็นตัวแรงตัวละพันผ้าโลด
เอาจก
เห็นว่าแต่มันนั่นนั่นเลย
ขุดตีให้ ขุดให้มันลงจังพัน
พอได้อยู่คีบของโลดคีบของโลด
โอ้ยอันนี้ก็ดินโถมบ่อยล่ะ
ดินถมน่ะ
ปวกนะเหตุ
หัวกอโพ่น
ปวกเฮ็ด
ปานเออ
หมอลำก็สิมาน้ำอีกเลยหมอลำมันเรื่องกัน เช้า น้องเนาะหมอลำเรื่องทำนองขอนแก่นเลยสิมาเป็นห้องนั้นว่าหมอลำก็มาน้ำผู้นึงว่าหมอลำเข้า
เวียกสามัคคีพี่น้อง
มาน้ำอันไทยมาน้ำ
เออน้ำ
อาจารย์
อาจารย์เนี่ย เดี๋ยวนี้ห้าสิบแปดแล้วผลรายงานเมื่อน่ะ บ่ได้พอแล้วเพิ่นว่าเหนื่อยเหนื่อย
โอ้ยมา หลังมาหยังกระดอกกระเดี่ยผัดสิเมาโลดนั่นติ
อยากมาหั่นแหละอ้าวกระโดดคันเดียวแล้ว
โอ้ยพระเจ้าอยากเพลงพระเจ้าอยากมา
เมาก็ได้เพิ่นเสียเอง
มาโลด อย่าว่าไปว่าน้ำผาต้นมีผาพระเจ้าที่มาหลายมาโลดแล้วเราอะ
ต้นโพธิ์ใหญ่คือเก่าพี่น้อง
มาโลดแล้วเป็นอย่างว่ากันนี้จะห้ามีขาจะต้นหักก็ได้แล้วอะ
โอ้ว้าวผู้ใดเด้โห
มาหลายก็ถือเข้ามานำนี่เด้อบ่ว่าบ่
เอาว่าความพร้อมปีหน้านี่แม่นผ้าป่ามาอีกเพิ่นว่าเพิ่นว่าเออกฐิน
ถ้าเป็นมาม่าเฮามีความสามัคคีนะ
อ่ะโอเคพี่น้องบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเฮ็ดเวียกก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่พี่น้อง
หลายให้มาก
ข่าวมาคือสิเก่าแหน
เวียกสามัคคีคือเก่ามื้ออื่นก็มีเวียกคือเก่าพี่น้องเฮ็ดโรงเรียนเฮ็ดรั้วโรงเรียน
ยากคือเก่าน่ะติเด้เนาะยากคืออันมาวาง
ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่พี่น้อง
บัดเมื่อก็เมื่อคนละทาง
สบายดีสบายดี
บ่ให้ยากแล้วอันนี้ก็ของมี
สุขผู้สุคนพี่น้อง
ไม่ยากหรอกกูไปส่งมันก็